สวัสดีค่ะ แอด LIVE ถูกเพจไหมเนี่ย ค่ะมาดูสักครู่นะคะ มา โอเค เข้ามาแล้วใช่ไหม ตอนนี้แอดมานั่งพักเหนื่อยที่ศรีจันทร์ออร์คิดสองค่ะ ห้องที่อยู่นี่คือเตียงคู่ เตียงคู่เนาะ ขอแบบ คุยสบายๆแล้วกันนะ โอเคไหม แชร์ได้นะคะ วันนี้มาทักทายแบบใน LIVE แบบเห็นแบบ นั่งในห้องเลย ห้องนี้เป็นห้องแอร์นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาดูอีกทีนึง ขอนั่งพักเหนื่อยแป๊บนึง เพราะอากาศข้างนอกร้อนมากเลย ใครที่มาหอหอตอนนี้บอกเลยว่า ถ้าเราดูจากเว็บไซต์อะ เรามีโอกาสที่จะดูได้หลายหอถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราดูมาดูเอง เหนื่อยจ้ะ <laughs> เหนื่อยจ้ะ บอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆนะคะ เหนื่อยจริงๆ กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ อี คิว Advertising ด้วย เอ่อ เรามีช่อง YouTube ของ ikkyuads นะคะ ก็อันนั้นก็คือไป ไปกด Subscribe กดติดตามได้ค่ะ กดแชร์ได้เลย เดี๋ยวแอดจะพาดู ที่นี่มีทั้งเตียงเดี่ยว แล้วก็มีทั้งเตียงคู่ เตียงคู่ที่เห็นก็จะเป็นแบบ สามฟุตครึ่ง สามฟุตครึ่งถามว่าบางคนถามแอดที่นอนนุ่มไหม ก็เด้งนะ ก็ได้นะ ก็ได้ ถ้าอยากให้นุ่มเคล็ดลับเลย แอดว่าเอาผ้าที่เป็นแบบเหมือน ผ้าห่มหรือผ้านวมที่แบบเราไม่ใช้อะเราปูทับก่อน ก่อนที่เราจะปูเตียงก็ดีเหมือนกัน ก็จะนุ่มไปอีกแบบนึงก็นอนสบายขึ้นนะคะ โอเค ส่วนใครที่มีแบบว่าผ้าหกฟุตปูที่นอนสามฟุตครึ่งได้ไหม แอดว่าดีเลย เพราะว่ามันจะไม่หลุดนะ มันจะไม่หลุด เพราะว่าเราถ้าถามซื้อมาสามฟุตครึ่งพอดี ในจังหวะที่เราแบบปูเตียงใช่ไหมคะ เราจะสังเกตว่าบางทีมันหลุดบ่อย เพราะว่าเราไม่ได้มีตัวที่เป็นแบบเหมือนยางล็อกไว้ใช่ไหม แล้วก็เอาเป็นแบบหกฟุตก็ได้ ปูดีๆ ได้เลย ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูปะ ไม่เสียเวลาดูกันเลยดีกว่า หายร้อนแล้วค่ะทุกคน แอบมาตากแอร์ที่ศรีจันทร์ออร์คิดสอง สวิตช์กล้องได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแอดขอสวิตช์กล้องก่อนนะจ๊ะ โอเค อย่าลืมนะ ใครที่จองหอพัก ที่ดูมาจากเว็บ ikkyuads แอดจะบอกว่าปีนี้แอดมีเสื้อแจกนะคะ มีของรางวัลแจก อย่างเสื้อที่แอดใส่เมื่อสักครู่นี้เป็นคอลเลกชัน Limited Edition ค่ะ ของปีที่แล้วก็คือของปี สองพันสิบเก้า แต่ สองพันยี่สิบ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แจกแบบร้อยกว่าตัวเลยนะ มาลุ้นกันนะคะ ก่อนเปิดเทอมแน่นอน เล่นที่เพจนี่แหละ ไม่เล่นที่อื่นหรอก มาค่ะมาดู ไลฟ์จากมือก็จะสั่นหน่อยนะคะ ป่ะ ห้องนี้เป็นห้องเตียงคู่นะคะของศรีจันทร์ออร์คิดสอง ศรีจันทร์ออร์คิดสองจะอยู่โซนซอยหอพัก ที่เป็นซอยวุ่นวายที่เขาเรียกกันนะคะ สามารถเข้าออกได้สองฝั่งจะออกเป็นเส้นที่เป็น ท่าขอนยางเป็นเส้นหลักก็ได้ หรือว่าเส้นด้านหลัง ด้านหลังที่จะออกบ้านดอนนา แล้วก็ไปออกที่หลังสาธิตมมสได้เหมือนกัน เฟอร์นิเจอร์ที่นี่เป็น built-in นะคะ built-in เลย ตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ ตั้งแต่ทางเข้ามาตรงประตูอย่างเงี้ยก็จะมีตัวล็อก ให้สองชั้นเลยนะคะ ทางเข้ามาก็จะมี ชั้นเก็บของ เนี่ยแบบเนี้ย built-in หมดเลยนะคะ โอเค แล้วก็ฝั่งที่เป็นทางเข้ามาก็คือจะเป็นห้องน้ำ มีมุมโต๊ะเครื่องแป้งตรงข้ามกับห้องน้ำพอดีเลยนะคะ แล้วก็มีแบบชั้นแบบวางของเยอะมาก เก็บของเยอะมาก แล้วก็กว้างมาก ทีวี สามสิบสอง นิ้วจากทุกคน แอล อี ดี ที่นี่เป็นแยกเราเตอร์นะคะ เอ่อ ตรงนี้แอด <laughs> วางของขอโทษทีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวปิดไว้ ที่นี่เป็นแบบเน็ตแบบแยกเราเตอร์ เน็ตจะแรงนะคะ ดังเน็ตที่แอดใช้อยู่ตอนนี้ ก็คือเน็ตของที่นี่ ห้องนี้นะคะ ของห้องนี้ ตู้เสื้อผ้า built-in จากขนาดใหญ่เลย เตียง สามฟุตครึ่ง ตรงหัวเตียงจะมีช่องแบบเหมือนวางของวางหนังสืออะไรแบบนี้นะคะ อ่านก่อนนอน อ่านหนังสือกันใช่ไหม อ่านก่อนนอนนะ โอเค ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ตรงหัวเตียงก็จะมีเนี่ยค่ะ ที่เป็นปลั๊ก ปลั๊ก เขาไม่เรียกปลั๊ก เขาเรียกอะไร เต้าเสียบ โอเค เต้าเสียบเอาไว้แบบชาร์จแบตนะคะ มีตู้เย็นให้ค่ะ ตู้เย็น ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น ที่นี่มีครบเลยนะจ๊ะ มุมนี้เป็นตู้เสื้อผ้า แอดเปิดให้ดูค่ะ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าแบบหลังใหญ่มากนะคะ ข้างบนก็จะมีชั้นเก็บของ ตัวในตู้เสื้อผ้า เห็นไหมคะ จะมีราวตากผ้าตรงเนี้ย ไม่ใช่ราวตากผ้า ราวแขวนเสื้อผ้า ตรงนี้นะคะ ก็ เก็บได้ทั้งข้างบน และข้างล่าง ข้างล่างก็ถือว่า จากพื้นมาก็แขวนแบบเสื้อชุดเดรสอะไรอย่างเงี้ยได้ หรือว่ากางเกงขายาวนี่ก็ได้เหมือนกันนะ สไลด์ได้สองฝั่งค่ะ แต่มันเป็นแบบไม่ได้กั้นเนาะ ไม่ได้กั้นแบบระหว่าง ก็คือถ้าอยู่สองคนเราต้อง ต้องหาอะไรมากั้นกันเองว่า อ่า แบ่งพื้นที่กัน แบ่งพื้นที่กัน นะคะ แบ่งพื้นที่กัน หรือว่าใครอยากจะซื้อแบบตู้ที่เป็นตู้แบบตู้เสื้อผ้าที่เป็นตู้ผ้า เออ มาตั้งมุมนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน มุมนี้ก็ตั้งได้เนี่ย เนี่ย ตรงนี้เป็นผนังสีขาวเนี่ยใครไลฟ์บ่อยเนี่ย ได้นะ นี่ ไลฟ์ตรงนี้ได้นะ ขายของใช่ไหม อันนี้เขาชอบขายของกัน โอเค นี้ตรงด้านหลังตู้เย็นก็จะมีเต้าเสียบปลั๊กแบบนี้ หลังห้องจ้ะ หลังห้อง อ่า หลังห้อง หลังห้องที่นี่ต้องซื้อราวตากผ้ามานะคะ หลังห้องซื้อราวตากผ้ามาได้เลย เพราะว่ามีก๊อกน้ำด้านหลัง เอาไว้ซักล้าง จะมีกะละมังเล็กๆเอาไว้ล้างจานก็ได้นะคะทุกคน ตรงนี้ โอเค ที่นี่ก็มีม่านให้แบบนี้ละค่ะ ม่าน ถ้าใครไม่ชอบแสงก็ ปิดม่านได้เลย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูห้องน้ำค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูเตียงเดี่ยวเนาะ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แยกโซนค่ะ โซนแยกเปียกแยกแห้งนะคะ มีสุขภัณฑ์อย่างดี แล้วก็มีตัวที่เป็นกระจก อ่างล้างหน้าแบบนี้ นะคะ นี่พาทุกคนมาดูห้องเลยนะเนี่ย อ่า ใครดูหอนี้อยู่ พามาไลฟ์ดูเลย โอเค ประมาณนี้สำหรับห้องนี้ อย่างคู่นะคะ ป่ะ เราไปดูเตียง เตียงเดี่ยว อุ้ยลืม present ผนังอ่ะทุกคน เห็นสีเฉยๆมันไม่ชัดใช่ไหมเป็นวอลเปเปอร์นะ นี่คือวอลเปเปอร์นะคะทุกคน นี่คือวอลเปเปอร์ เห็นไหม วอลเปเปอร์นะข้างหลังไม่ใช่สีเฉยๆนะคะ เป็นวอลเปเปอร์นะคะ ไป ไปดู ห้องเตียง เตียงเดี่ยวค่ะ ที่นี่ที่จอดรถก็เยอะนะคะ ไม่ ไม่น้อยนะ ที่จอดรถพื้นที่เยอะเลย ทั้งรถจักรยานยนต์ รถยนต์มีเหมือนกันนะคะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด แล้วก็มีคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค มาเลย ใครที่จะ กดดูกับศรีจันทร์ออร์คิดหนึ่งได้เลยนะคะ ที่อัดไลฟ์ไปก่อนหน้านี้มีลิงก์ให้ค่ะ เรียบร้อย โอเค ห้องนี้ เข้ามาเหมือนกัน เฟอร์นิเจอร์เหมือนกันเลย คือเซ็ต built-in ทั้งหมดเลย แบบนี้ แต่แค่เป็นเตียงเดี่ยวหกฟุตจ้ะ เตียงเดี่ยวหกฟุตนะคะ หกฟุต เน็ตยังได้อยู่ไหม บอกแอดด้วยนะ แล้วก็ผนังก็จะเป็น อ่า วอลเปเปอร์ต่างสีกันออกไป จะมีสองสีด้วยกัน เห็นไหมคะ แต่เป็นเตียงขนาดหกฟุต หกฟุตอยู่สองคนก็ได้นะคะ หรือจะอยู่คนเดียวก็ได้ คือตามสะดวกเลย เป็นห้องแอร์เหมือนกันจ้ะ มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ มีม่านให้ แล้วก็มีทีวีตู้เย็น เน็ตเราเตอร์แยกเหมือนกันค่ะ พอเป็นเตียงหกฟุตก็พื้นที่ห้องก็จะมีมากขึ้น อย่างมุมตรงเนี้ย มุมที่เป็นตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวแอดดูให้แป๊บนึง อ่ะ มาดูฝั่งนี้เห็นไหมคะ ตรงมุมนั้นน่ะ เราก็สามารถ วางของอะไรของเราได้ตรงนั้นนะคะ ได้เหมือนกัน น่าจะวาง โต๊ะดราฟได้ไหม ไม่แน่ใจ น่าจะได้นะ โอเค ไปดูหลังห้อง หลังห้องก็เหมือนกัน หลังห้องก็เหมือนกัน มีพื้นที่ซักล้างเหมือนกันนะคะ มีพื้นที่ซักล้างเหมือนกัน หลังห้องก็มีมุ้งลวดให้ ถ้าแบบว่าเราแบบ เอ่อ อยากจะเปิดระบายอากาศข้างหลัง ก็มีมุ้งลวดให้นะคะ แบบนี้ โอเค จุดนี้ก็มี ตัวที่เป็นเต้าเสียบ เสียบปลั๊กนะคะ ทีวี ประมาณนี้ค่ะ ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำแอดลืมบอกไปว่าทุกห้องมีตัวดูดอากาศนะคะ ที่เป็นพัดลมแบบดูดอากาศ มีอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ ที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจจะอัพวิดีโอตัวเต็มของศรีจันทร์ออร์คิดหนึ่ง ศรีจันทร์ออร์คิดสอง ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้คือศรีจันทร์ออร์คิดสอง จะอยู่ในซอย เอ่อ เขาเรียก เขาเรียกว่าซอยวุ่นวายนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เดินทางสะดวกด้วยรถส่วนตัวนะคะ ทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ด้วยค่ะ ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ที่แอดแนบไปได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ฝากไปกดติดตามช่อง ikkyuads ของ YouTube ด้วยนะคะ ที่อยู่ใน YouTube อะค่ะ ไปกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ส่วนที่แฟนเพจนี้ก็ฝากกดติดตามเหมือนกันนะคะ กดถูกใจติดตามซี